สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับมิกนะครับผมและวันนี้ครับบรรยากาศคึกคักมากๆครับเพราะว่าวันนี้มิกอยู่กับบรรยากาศการแจกปฏิทินของช่อง เจ็ด HD ครับผมวันนี้โอ้โห ศิลปินดารามากันคับคั่งมากๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะ โอ้ตอนนี้แฟนคลับมารอรับปฏิทินกันเยอะมากๆนะฮะเอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่าครับไปดูบรรยากาศกันเลยฮะ
คึกคักสุดๆเลยค่ะสำหรับบรรยากาศการแจกปฏิทินปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่แฟนๆ มารอรับกันแน่นที่ลานสปอตไลท์ชั้น G ศูนย์การค้าสเปลแอทฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซึ่งงานนี้ทัพนักแสดงจากช่อง เจ็ด HD เขาก็มากันเยอะเช่นเดียวกัน ทั้งมิกค์ ทองระย้า แชป วรากร แอนน่า กลึคส์ มิ้นชิ เสฏฐนันท์ แทน บุรันรัตน์ จีน เฌอตินท์นารา กาย กันตเมศรวมทั้งก้าวหน้ากิติพัฒน์จากซีรีส์มรดกมืด รวมถึงทีมผู้ประกาศข่าวก็มาส่งมอบความสุขนี้ให้กับแฟนๆ ถึงมือค่ะ ซึ่งหลายๆ คนก็ได้เห็นปฏิทินนี้เป็นครั้งแรกด้วยก็ตื่นเต้นทั้งผู้ให้และผู้รับเลยค่ะ
ผมแบกเห็นไหมแบกพิงพลอยข้ามปีปีนี้ไปปีหน้าเลยฮะยังแบกอยู่ครับเดือนมกร
าร
อดูนะคะคอนเทนต์จากช่องเจ็ดค่ะมีมากมายเลยค่ะแล้วก็ฝากบ้านนางรำด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ามีความสุขหลายๆเป็นปีที่ดีปีที่เฮงและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขผู้ใดที่พ่ออีหยังที่บอดีในปีที่แล้วก็ขอให้ทิมไปขอให้เริ่มปีใหม่เป็นปีที่ดีหลายๆเด้อจ้า
เป็นครั้งแรกที่ได้มาแจกปฏิทินแล้วก็โอ้แฟนๆช่องเจ็ดน่ารักมากทุกคนแบบให้กำลังใจแล้วก็ support บอกรอดูซีรีส์รอดูละครดูช่อง เจ็ด HD ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อแฟนๆเหนียวแน่นมาก
ฝากปฏิทินช่องเจ็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็ฝากซีรีส์มรดกมืดของพวกเราด้วยนะคะ
สนุกสนุกมากเลยครับ
ตื่นเต้นเราก็ไม่เคยแจกลายเซ็นให้ใครด้วยติดตามเจ็ดประจันบานของผมพี่แทนแล้วก็พี่แชปที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปดูปฏิทินด้วยครับมีหน้าผมอยู่ด้วย
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อช่วงหน้า
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ